สวัสดีครับวันนี้ผมมา รีวิวบ้านผมนะแม่ครับ เย้ นี่ครับบ้านผมใช่ไม่ใช่หลังนี้นะครับแต่เป็นนี่ที่นอน นอนได้นี่ furnace crafting table ไม่นี่กล่อง เอาละครับบ้านผมก็รีวิวหมดแล้ว นี่เพื่อนบ้านผม iron golem คอกวัวผม นี่ เฮ้ยเงียบ กับนี่ครับฟาร์มผมใช้เวลาเป็นปีในการ ทำ ไร่ทำนาเนี่ย นี่ สร้างรายได้ผม 23 เอเบอร์ นั่นแหละครับทั้งหมดของบ้านผมกับเพื่อนบ้าน ไหนๆก็จะปีใหม่แล้วแล้วมา จุดพลุปีใหม่กัน นั่นครับ เราเจอประทัดแล้วเราไปหาประทัดกัน ไปครับไปครับไปครับไป มานี่มา มาดิมาดิ อุ้ย เจ็บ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  อุ้ย คือผมดูแฟนคลับลุงน้อง มาดิ อุ้ยเป็นแม่ อ้าวพี่อ้าว แฟนคลับผมหาย เออไม่รู้ไปเถอะ ปกไอ้สัตว์มีแมงมุมด้วยครับ มีแมงมุมด้วยครับ พี่เดี๋ยวก่อนพี่ใจเย็นก่อนพี่ เฮ้ย เรามาจุดประทัดกัน เย้เรามาจุดประทัดกัน อะ อ้าว เอ้